สวัสดีครับมาพบกับบอยชาโคอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับบอยชาโคจะพามาดูรถลูกค้าอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถของคุณมิมี่นะครับผมที่ ได้จองกับบอยมานะครับว่าจะส่งรถพรุ่งนี้เช้านะครับเวลา 9:09 น.ครับเลิกพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าบอยแต่งรถรุ่นอะไรไปนะครับผมและแต่งยังไงไปนะครับผมด้านหลังนี้เลยนะฮะที่เห็นจะเป็นรุ่น4ประตู DBL XLT นั่นเองนะครับเครื่องยนต์ 2.2 นะครับเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 902,000 บาทนะครับผมเป็นสีขาวไม่ต้องเพิ่มตังค์นะของ Ford ไม่ต้องเพิ่มตังค์เลยอ่ะมาดูกันนะครับด้านหน้า ตัวนี้ลูกค้า request มานะครับไม่ต้องการเป็นสกู๊ปสกิ้งอ่ะสกู๊ปว่ามีให้เลือกทรงเตี้ยทรงสูงแบบนี้หรือว่าจะเป็น รูปแรดก็ได้แต่ครั้นี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้ ไม่อยากได้กว้างนะครับอยากได้ประมาณนี้เลยจัดให้นะครับผมก็ทำเป็น two-tone ให้นะครับหรือว่าจะทำเป็นดำล้วนก็ได้ลูกค้าต้องการเป็น two-tone นะครับผมก็ให้เป็นสกู๊ปทรงสูงตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะฮะก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Ranger ติดที่ฝากระโปรงให้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ถัดลงมานะครับในเรื่องของกระจังหน้านะครับก็จะมีติดอะคริลิกเพิ่มมิติขึ้นมาคำว่า Ranger นะครับตัวนี้ก็จะติดอะคริลิกขึ้นมานะครับผมคำว่า Ranger พร้อมกับโลโก้นะฮะโลโก้คำว่า Ford FORD ตัวโลโก้เราก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันว่าจะเอาเป็นสีอะไรตัดอะไรนะครับผมพร้อมกับจะมีไฟให้นะครับ3ดวงเวลาเราเปิดประตูนะฮะเดี๋ยวเราจะเห็น นะครับผมถัดลงมาอีกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการ wrap กันชนตัวนี้บอย wrap ให้ด้วยนะครับเป็นกันชน wrap สีดำดุๆไปเลยนะครับ พร้อมกับ ครอบไฟหน้า นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นในเรื่องของ คิ้วล้อนะครับตัวนี้คิ้วล้อ9นิ้วนะครับแบบมีหมุด ถัดมายางนะครับ แม็กยางตัวนี้นะฮะบอยจะให้เป็นลายก้านนะครับตัวนี้แม็กลายก้านนะครับแล้วก็พร้อมกับยางแม็กซิสนะครับตัวนี้แม็กซิส700ตัวนี้ยางนะครับเราเลือกเป็นยี่ห้อได้นะครับของบอยมีตั้งแต่แม็กซิสนะครับฮันคุกนะครับแล้วก็มอนสเตอร์ให้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับชอบแบรนด์ไหนชอบยี่ห้อไหนลองถามมาได้ดูนะฮะด้านข้างตัวนี้ก็จะให้เป็นครอบด้วยนะครับเป็นครอบโลโก้ นะครับผม เบ้ารองมือจับกันรอยนะครับอันนี้ต้องเป็นพื้นฐานที่บอยต้องแถมให้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของราวหลังคาด้านบน ราวหลังคาก็เลือกสีได้เช่นเดียวกันจะเอาเป็นดำล้วนนะครับก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นหัวดำตรงกลางเป็นสีบรอนซ์ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นคิ้วกันศาสตร์นะครับสี่ประตูคิ้วกันศาสตร์เนี่ยจากโรงงานจะไม่มีให้แล้วนะครับตัวนี้เราต้องแถมให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เรื่องของสติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์ก็มีลายให้เลือกเช่นเดียวกันมากกว่า30ลายนะครับแล้วก็ลูกค้าคิด แบบมาเองก็ได้แล้วให้บอยตัด ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาด้านข้างก็จะให้เป็น ข้อฝาถังนะครับก็ต้องให้นะครับเพื่อให้มันรับกันให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เป็น roll bar นะครับ roll bar เหล็กแขนยาวให้นะครับเลือกได้นะครับจะเอาแบบมีตะแกรงก็ได้หรือจะเอาเป็นแขนสั้นก็ได้นะครับผม ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของกันชนท้ายนะครับตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีให้เช่นเดียวกันนะครับกันชนท้ายเหล็ก นะครับมีห่วงแดงให้นะครับพร้อมใช้งานนะครับที่สำคัญตัว XLT ตัวนี้จริงๆแล้วจะไม่มีในเรื่องของกล้องมองหลังนะครับตัวนี้บอยจัดกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับเวลาลูกค้าถอยก็จะได้เห็น วิสัยทัศน์ในการมองนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์4จุดก็ยังมีให้เช่นเดิมนะครับ ก็ใช้งานได้จริงนะครับมีประโยชน์ด้วยตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับว่ากล้องมองหลังเป็นอย่างไรนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตัวนี้หน้าจอนะครับลูกค้าลองดูหน้าจอได้เดี๋ยวบอยจะ เปิดให้ดูนะครับตัวนี้ จริงๆแล้วเนี่ย ลูกค้านะครับไม่อยากเปลี่ยนตัวในเรื่องของ หน้าจอนะครับอยากได้เป็นหน้าจอโรงงานที่ประกันไม่หลุดนะฮะแต่อยากได้กล้อง คือหมายถึงว่าถอยแล้วเห็นภาพด้วยเนี่ยบอยก็จัดให้นะครับเดี๋ยวบอยจะลองเข้าเกียร์ R ให้ดูนะครับ ตัวนี้เข้าเกียร์ R สังเกตนะครับ กล้องค่อนข้างคมชัดนะครับ นะฮะ ชัดแจ๋วเลย แจ่มๆเลยมีสัญลักษณ์บอกด้วยนะครับแดงเหลืองเขียว น้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของกล้องบันทึกให้ก็ครบๆใช้งานได้จริงนะครับไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว โอเค เป็นอย่างไรบ้างครับที่บอยถ่ายให้ดูนะครับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับหรือต้องการว่าอยากจะได้รถนะครับ4ประตูที่แต่งครบๆใช้เงินออกรถไม่เยอะนะครับ ลองทักมาหาบอยชาโคดูมีทางเลือกให้ลูกค้าแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการช่วยดันไฟแนนซ์ให้ด้วยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะแคมเปญดีๆบอยยินดีให้บริการนะครับออกได้ทุกอาชีพจองออนไลน์ปลอดภัย 100% นะครับไม่ผ่านยินดีคืนเงินจอง 100% แต่อันนี้บอยไม่อยากพูดเพราะบอยมาถึงบอยชาโคบอยต้องเอาให้ผ่านอยู่แล้วนะครับผมวันนี้บอยชาโคขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้านะครับจะเจอรถคันไหนหรือว่าแคมเปญอะไรหรือว่าจะเป็นแนะนำตัวรถรุ่นไหนก็คอยกดติดตาม ช่องบอยด้วยแล้วกันเป็นช่องบอยชาโค Channel นะครับกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของบอยนะครับผมวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ